สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กับช่องโตโต้สโนแย้มครับ พอดีตอนช่วงบ่ายๆนะครับผม ได้พูดคุยนะครับกับญาติๆนะครับของคุณลุง มณียินวิเศษศรีนะครับคุณลุงชาว อำเภอเขาวงนะครับชาวกุดสิมคุ้มเก่านะครับซึ่งคุณลุงได้หายตัวไปนะครับ ที่ ภูเขานะครับที่บ้านป่าไม้นะครับแถวบ้านกกอกนะครับคุณผู้ชม นะครับคุณลุงมณียินวิเศษศรีเนี่ย อายุ 80 ปีนะครับชาว กุดสิมคุ้มเก่านะครับอำเภอเขาวงนะครับซึ่งการหายตัวของคุณลุงครั้งนี้เนี่ยเป็นการหายตัวไป ครั้งที่ 4 นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราว ของการหายตัวไปของ คุณลุงมณียิน วิเศษศรี จาก ญาติของคุณลุงนะครับซึ่งผมติดต่อไปที่อำเภอเขาวงนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องโตโต้สโนแย้มนะครับเรื่องราวสาระต่างๆนานานะครับรวมถึงความบันเทิงนะครับมอบให้กับ FC แฟนคลับทุกคน ครับ ฝากติดตามโตโต้สโนแย้มด้วยขอบคุณครับ
มองที่เราไปจอดรถน่ะคือเป็นโซนยางของผู้ใหญ่บ้านน่ะละ
โอ้เราจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ครับวะเนาะครับ
จอดมอเตอร์ไซค์ไว้ มองที่เราไปจอดรถน่ะคือเป็นโซนยางของผู้ใหญ่บ้านน่ะละ
โอ้เราจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ครับวะเนาะครับ
จอดมอเตอร์ไซค์ไว้
อืมอืม
อันที่ว่าเราไปน่ะคือว่า
ครับ
ไอ้ ประมาณกลางคืนวัดจันทร์
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านโทรมา
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านโทรมาหาบักเก้าหาหลานคิงหลานที่เราเลี้ยงมาน่ะละ
โอ้ครับ
หาบักที่ว่าบักทนายเก้านะ
ครับ
โทรมาบอกว่า ตาเรามาอีเราได้ ฝนกระตกยังไม่เห็นออกมาอยู่นะ
โอ้ครับ คุณตา
แต่มันดึกแล้วไงตอนเราโทรไปนะคือมันดึกแล้ว
อ๋อคุณ ตามณียินนี่เนาะ
เออ เราก็เลย เกาก็เลย มาจากสารคาม
ครับ
แต่ว่ายังค้นหาไม่ได้แต่คือวันจันทร์
ครับ
ก็เลยเริ่มค้นหากันตั้งแต่วัน อังคาร
คือ
ก็ค้นหามาเรื่อยๆแล้วนี่ยังไม่เห็นที่แรกก็หากันได้แต่ตุ้มมู่ตุ้มโพกตุ้มเขา
ครับ
หานะ อันที่ว่าหาจะเจอนะฮะครับ มื้อนี้มื้อที่สามหาจะเจอเนี่ยนะ
อ๋อ
มื้อนี้ละคนหลายแน่เพราะว่าได้ถึง ยูทูบเบอร์ได้ทั้งลุงพลได้ทั้งเผอมานะ
ครับ
วันนี้ก็เลยมื้อนี้เราเป็นการค้นหาจนเจอที่สุด
ครับ
แต่ว่าเริ่มค้นหาแล้วคือ4 มื้อล่ะ
อืมคือเฮนี่เฮตั้งแต่วันจันทร์
คืนวันจันทร์มาตอนเลิกนะ จักแล้วจักเรามาตอนเลิกแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านโทรไปหานะตอนคืนวันจันทร์ว่ะ
อ๋อครับผู้ใหญ่บ้านสิเหลือผู้ใหญ่บ้านคุ้มเก่าบ่ครับหรือว่ากกอก
ผู้ใหญ่บ้านนั้นล่ะผู้ใหญ่บ้านในบ้านป้าไม้อะนะ
บ้านป้าไหมเนาะครับ
ผู้ มองที่เราไปจอดรถนะคือเป็นโซนยางของผู้ใหญ่บ้านน่ะล่ะ
อ๋อเราจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ครับว่าเนาะครับ
จอดมอเตอร์ไซค์ไว้
อืม แปลว่าเฮเธอนี้นี่หายไปเธอนี้นี่เป็นเธอที่สี่
ครั้งที่สี่
ครั้งที่สี่ครั้งแรกนี่หายไปแล้วก็กลับมาเนาะ
คือแรกนี่เฮไปคืนนึง
เฮไปขึ้น
แล้วเขาไปเห็นอยู่วัดภูผาเพิ่ง
โอ้มันกวางเนาะโอ้เห็นอยู่ภูผาเพิ่ง เธอที่สอง ก็ไปอีกเนาะ
เทือที่สองไปที่เต็นท์ตอด
โอ้ถือแตนตอด จะข้านออกมาแต่ป่าบ่ครับ
ขาดออกมา
โอ้
เทือที่สามเนี่ยเรากลับมาเองมีแต่เพิ่งคงจักเลยว่าเฮเทือที่สามนี่
โอ้ครับ อันนี้คือเธอที่สี่เนาะครับที่เพิ่นเฮไป
เทือที่สี่
โอ้ครับ อืม มันก็เป็นเรื่องความซื่อพร้อมแล้วเนาะครับ คือเพิ่นนี่อายุ
แม่
80 ปีแต่ว่าเพิ่นยัง สุขภาพแข็งแรงเนาะครับ
โอ้แข็งแข็งมาก
โอ้คุณตายิน
แต่ว่า อะไร อะไรหลงหลงลืมลืมแน่เพราะว่า ว่างต้นปีเนี่ยมั้งที่ว่าไอ้ อันนี้นะที่ว่ารถมอเตอร์ไซค์ล้มนะ
อ๋อครับ
อะไรหลงหลงลืมลืมแน่ แต่ว่าเรื่องร่างกายเนี่ยแข็งอยู่
อืม อ๋อก็คือว่าเธอล่าสุดนี่คือแล้วขึ้นไปหาหวายมาเอ็ด กระติบข้าวบ่ครับเอ็ดตีนกระติบข้าวบ่ครับว่าเนาะ
เออ เออมาเฮ็ดไอ้มาหยิบกับที่เข้านะ
อ๋อครับยังจักสานได้อยู่เนาะครับตายังเห็นหุง
ได้คือแบบเอฟไปตามภาษาเราละคนขยัน
อืม
ครับเยอะเฮิด เยอะเฮิดพี่น้องป้องไปเราเขาเป็นเจอนำเพื่อที่จะค้นหานะ ได้ยินเขาเว้านะว่าพวก ไทบ้านเขาได้มาพาด
ครับ
เขาได้มาพาดเขาได้เพลินนะเยอะเฮิดเยอะเฮิดซุ่มไทบ้านที่แบบ ชำนาญป้าได้มาพาดนะเยอะมาเยอะเฮิดมาซอยนะ
อ๋อครับ
เยอะมาซอยค้นหา
อืม
นั่นละ
ก็เป็นกำลังใจให้เขาพร้อมเนาะครับ
เหตุผลนะ เหตุ แมนเป็นกำลังเจอเขาเหตุผลที่การเยอะ พี่น้องป้องป่ายเขา นั่นเลยล่ะแบบเขา ญาติพี่น้องเนี่ย ญาติพี่น้องเนี่ยอู้พ่อตายแล้วตอนนี้
อืมครับพี่น้องก็ขึ้นไปค้นซอยบ่ครับ ไทบ้านก็ดิ
พี่น้องนี่ มื้อนี้นี่ได้เท่าหลาดเพิ่นขึ้นไปเพราะว่าอ้ายก็จะขึ้นไปอยู่แต่ว่าอ้ายผัดค่ายะผู้เฒ่า แต่ว่าอ้ายจะขึ้นไปอยู่ ก็เลยว่าโอ้ยมื้ออื่นเจ้าไม่ต้องไปเด้อเดี๋ยวค่อยเอามอเตอร์ไซค์ไปค่อยจะได้ขึ้นป่าน้ำเขา
อ๋อครับมื้ออื่นนี่คาดว่าละขึ้นไปอีอยู่เนาะ
อ้ายก็ยัง ไปอีครับไปอีแน่นอน
อืม
เพราะว่ามื้อนี้ก็ยังไม่เห็นเลย
อืมครับเพราะว่าภูมันกว้างเนาะ
อ้าย โอ้ยกว้าง
ครับ
อ้ายก็40กว่าแล้วอ้ายก็คือว่าอ้ายแข็งอยู่นะอ้ายคือว่าอ้ายได้อยู่นะ เพราะว่าตอน
<laughs>
สมัยตะเก้าก็ มีธรรมดานะวะ
<laughs> ครับ
40 ก็โอ้ยังแข็งอยู่วะ42นี่ก็แข็งอยู่ดอก
แข็งแรงเนาะยังแข็งแรงอยู่
นะ
อืมครับมันก็เป็นเรื่องเหลือซื้อเนาะครับปู้หายสี่เถอ
แม่นครับ
เป็นเรื่องเหลือซื้อแล้วก็ เป็นเรื่องที่สิ่งที่มองไม่เห็นเนาะครับ
แม่น
อืมครับ แล้วเลยก็ละเป็นอีสองทางหนึ่งแต่ซอย ซอยคือกำลังจือแล้วก็ละซอยประชาสัมพันธ์นำครับ
ครับผม
ก็ต้องขอบคุณเนาะ
อ้าย อ้ายก็ละ
ขอบคุณไปพี่น้องทางกกเกาะแน่แหล้วเนาะครับทางกกเกาะกกตูมแล้วเนาะเพิ่นไปหาซอยเนาะ
แม่นครับแม่นอยู่
โอ้ ยครับ
พี่น้องปองปายทางพุ่นมาซอยหลายอยู่
อืมครับถือว่ามีน้ำจือผมก็เบิ่งใน YouTube ถือว่าน้ำจือดีเลยครับ ครับมื้ออื่นเลยขึ้นไปอีกเนาะ
ครับ หลายครับ
ครับนั่นเลยก็ส่งข่าวนั่นเลยครับมื้ออื่นนั่นเลย
ครับผม
ครับ
แต่ว่าไอ้จะได้สองทางทาง Facebook นี่นะไอ้ประชาสัมพันธ์เพราะว่าไอ้ ที่ไอ้เห็นโพสต์
ครับ
ว่าเล่าเฮนะไอ้เห็นของอันเก่าของเดือนพฤษภา
อืม
แต่ว่าอันไม่อันไม่ ล่าสุดปัจจุบันที่ว่าเล่าเฮไปรอบนี้นะ อันที่ว่ารู้สึกว่าได้ค้นโพสต์แล้วล่ะแต่ว่าไอ้ยังหาโพสต์นั้นไม่เห็นนะไอ้ที่เข้าไป
อืม
ประชาสัมพันธ์เรื่องว่า คือเขาหูจักเดอะโทเลยเทิงเขาวงเทิงทางพุ้นน่ะนะว่าเขาเยอะเขาหูจักว่า มาซอยหาเดี๋ยวหาแน่เลยทั้งนี้นะแต่ว่าการอันนั้นการ
อืมครับ ครับ อืม
โอ้เดี๋ยวญาติพี่น้องนี่ละเป็นกองทุนการค้นหา
โอ
ค้ากับข้าวค้า
้
น้ำค้าเพลินนะ
ครับโอ้ดีดีครับ อืมครับ อืมๆๆผมกำลังซอยประชาสัมพันธ์นำทางหนึ่ง ครับ
โอเค
อีกทางหนึ่งเนาะ
ขอบคุณหลายๆดีมากเลย
ครับ ครับ ครับผม ครับ
อ่ะโอเค
ครับสวัสดีครับ
ไอ้กลับไปลุยทางโซเชียลต่อกันสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ